สาวอ้างเป็นคนสนิทใกล้ชิดเอฟทักษอรเผยเรื่องจริงที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับเมท หลังจากที่นางเอกสาวเมทภีรนีย์ออกมาเปิดใจว่าเธอได้เลิกรากับนักธุรกิจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเหตุนี้ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาซ้ำเติมเมท เพราะบางคนยังไม่ move on ออกจากประเด็นเป็นต้นเหตุทำให้แอฟทักษอรและสงกรานต์ต้องเลิกกัน ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ในโลกออนไลน์มีผู้ใช้งานทวิตเตอร์รายหนึ่งอ้างว่ามีพี่ที่เป็นคนสนิทของแอฟ ทักษอรและอยากจะบอกความจริงอีกครั้งที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแอฟสงกรานต์แมท โดยเธอได้เขียนข้อความว่าอยากออกมาพูดถึงคุณแมทอีกครั้งในฐานะที่มีพี่ที่สนิทเป็นคนสนิทของคุณแอฟ คุณแมทไม่ได้คุณสงมาจากใครไม่ใช่มือที่สามไม่ได้ทำให้ใครเลิกหรือหย่ากัน ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแอฟและคุณสงตัดสินใจแยกทางกันแล้ว คุณแอฟไม่ได้ติดใจและไม่ได้มีปัญหาใดๆในเรื่องนี้เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ เอาจริงๆเราสงสารคุณแม่ธนะเป็นสนามอารมณ์ของคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ถ้าไม่ชอบจากการสัมภาษณ์อันนี้เข้าใจได้เขาดูแรงดูมั่น แต่ย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้แย่งของใครมาและเขาไม่ใช่มือที่สามเลิกโทษเวรโทษกรรมใดๆคบแล้วไม่ใช่ก็ต้องเลิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์ กล้าพูดอีกครั้งว่าไม่ใช่แฟนคลับคุณแมทรวมถึงคุณแอฟแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกันสงสารเขาอ่ะ โดนด่าเรื่องนี้มากี่ปีงานในวงการไม่กล้ารับเพราะกลัวกระทบคนอื่นทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ฝีมือการแสดงโคตรดีเลยนะและยิ่งประโยคที่เขาบอกวันนี้ว่าให้ซ้ำเติมมาได้เลย เขาต้องเจ็บขนาดไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์หลังจากนี้ขอให้โลกใจดีและอ่อนโยนกับคุณแมทมากๆ move on ได้แล้วพวกชาวเน็ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมทภีรนีย์